โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้กับผม uke-uke นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Game I D เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ IdentityV นะครับผมก็เห็นเรียกร้องกันมามากมายนะครับสำหรับ Game IdentityV นะครับแบบเคยไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมแล้วอยากให้ cast ใช่ไหมแต่ว่าตารางลงคลิปอ่ะมันแน่นมากนะครับคือไม่รู้จะให้น้องๆดูยังไงคือคลิปนี้อาจจะได้ดูกันอีกทีแบบโอ้โหชาติหน้านะครับเท่าที่ดูๆนะอาจจะได้ดูประมาณแบบ สิบหก สิบเจ็ด กุมภานะครับอีกสิบวันต่อจากนี้นะครับพี่อัพที่เจ็ดกุมภานะครับคือตอนนี้แม่งไม่มีเวลาไม่มีตารางให้ลงเลยแบบให้แทรกแผ่นดินเลยนะฮะเออมันมันแทรกวันที่เจ็ดได้อยู่นะครับแต่วันวันที่เจ็ดก็คือวันนี้นี่วะ <laughs> ลงไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ไปรอดูกันวันที่สิบกว่าๆนั่นแหละนะครับผมโอเคอันนี้คือเป็นคลิปที่พี่ cast เป็นล่วงหน้านะครับก็อยากให้รู้กันไว้นะฮะก็หลังจากที่พี่ไปลองหัดเล่นมาก็รู้สึกว่าก็สนุกดีนะครับ IdentityV นะครับแล้วก็แรงค์มันยังไม่เปิดนะเนี่ยมันเปิดอีกตอนทุ่มหนึ่งตอนนี้กูอัดตอน ห้าโมงห้าสิบสี่ มันเร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่งนะครับขาดอีกหกนาทีเราเราต้องลงแรงค์นะโอเคเดี๋ยวอีกหกนาทีค่อยมาอัดใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเปิดอันนี้แป๊บนึงเปิดไปเลย นี่เน่สามแต้มอ่ะตอกตอกเอ้ยได้อะไรอ่ะได้อะไรมาไม่รู้ครับผมแต่ว่าที่พี่รู้นะที่พี่รู้นะคือน้องๆถ้าใครแบบไม่ค่อยจะมีตังค์นะอย่ามาเติมเกมนี้เลยครับผม <laughs> พี่พี่บอกเลยเกลือชิบหายนะพี่เติมไปแบบสองสามพันมันคืออะไรทำไมมันไม่ได้คือแบบสกง skin ทองอะไรที่เขาแบบหาหากันอะทำไมพี่ไม่ได้เลยวะเนี่ยเนี่ยเปิดอันนี้ใช่ไหมเติมไปเป็นพันเลยนะเติมจนเงินหมดอะเนี่ย skin นี้ skin หา skin เหี่ยวอะไรไม่ได้ไม่เคยได้เลยนะครับผมได้แต่เนี่ย <laughs> เนี่ยได้แต่เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยฟ้าที่ติ๊กถูกเนี่ยคือเราได้มาแล้วครับแต่ไอเนี่ยไอตั้งแต่อันนี้ขึ้นไปเนี่ยเครื่องแต่งกายทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ได้เลยครับผมไม่ออกเลยนะครับเติมไปเป็นพันนะครับเกมแม่งเกลือหรือดวงพลิกซวยก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะก็เอาตังไปเติมอย่างอื่นดีกว่านะครับผมก็เล่นชิวๆเล่นขำๆไปดีกว่านะเล่นแบบเก็บเก็บไอ้พีระมิดแล้วมาเปิดเก็บจิ๊กซอว์ไปซื้อตัวละครหรือว่าเติมซื้อตัวละครก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องมาเติมกาชานะคือเกมนี้แบบไม่คุ้มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรารอแรงเปิดเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่านะครับผมอีกสี่นาทีเจอกันโอเคมาคือแรงพี่ยังไม่เคยเล่นก็น่าจะเจอคนที่ไม่ได้เก่งมากซึ่งกูก็ไม่ได้เก่งมากเหมือนกัน นะครับ ก็น้องๆบอกให้พี่ซื้อน้ำหอมมาใช่ไหมในไลฟ์แบบแบบน้ำหอมเล่นสนุกอะไรอย่างงี้ก็ลองเล่นมาแล้วปรากฏว่ากูตายบ่อยมากนะครับ <laughs> เล่นหมอยังดีกว่าอีกนะครับแต่ว่าจะเล่นน้ำหอมแล้วกันวันนี้นะฮะโอเคตอนนี้เรารอฆาตกรกดเนี่ยโอเคเริ่มแล้วแมตช์แรกจะเป็นยังไงพี่จะพังพินาศหรือเปล่าเนี่ยครับวันนี้จะเล่นกันสักกี่แมตช์ดีไม่รู้ว่าเกมหนึ่งนานหรือเปล่านะโอเคเราวิ่งไปปั่นไฟก่อนนะฮะมาจ้ามาจ้าตรงนี้มีที่จุกนิดนึงนะฮะไม่รู้ฆาตกรไม่จะมาจากทางไหนเราต้องแบบคอยสอดส่องทำไมซาวมันบีบบังคับจังวะ ซาวมันลุ้นระทึกโอ้โหแต่แถวนี้เครื่องปั่นไฟเยอะมากนะสามเครื่องอะ เฮียมันอยู่ตรงนี้นี่ไงทุกคน ช่วยด้วยอะไรอะกีชาอู้ไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วอยู่ตรงนู้นโอ้ยตีเพื่อนอยู่ตีเพื่อนอยู่อ่ะกูปั่นงั้นนะตีไปเลยเพื่อนเพื่อนเอาตัวรอดนะเพื่อนนะหมอหมอกูโดนหิ้วไปแล้วหมอนั่นไงโดนจับนางแท่นมีคนกำลังไปช่วยฮะเดี๋ยวเราขอปั่นเครื่องนี้ก่อนผีมันเฝ้าอ่ะคือเกมนี้คือเกมนี้มันไม่เหมือน Dead by ตรงที่ฆาตกรอ่ะมันชอบเฝ้าแบกแบกแบกใครก็ได้มันไม่แบกคนอื่นอ่ะทุกคนมันไม่แบกอีกคนนึงไปอ่ะทุกคน เดี๋ยวหนี หนีแล้วโอเคจุกหนีมาได้หนึ่งคนอีกคนนึงทำใจนะเพื่อนนะโอ้อีกคนนึงไปแล้วอ่ะตายห่าไปแล้วอ่ะมันจะเห็นพี่ไหมเนี่ยทุกคน มันไปแล้วนะต้องไปคนละทิศคนละทางกับมันหาเครื่องปั่นแบบตอนนี้เครื่องปั่นปั่นเสร็จไปแล้วสองอันนะฮะเอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนโดนโดนสายตาจ้องมองยังไงไม่รู้อันนี้คือหาเครื่องปั่นไม่เจอนะฮะเอาเพื่อนไปอีกแล้วหนึ่งโอ้ยตายแล้วแพ้แล้วเนี่ย มามามาเอาแล้วมึงไปไหนล่ะกลัวไปหาทางลับเชื่อไหม โอ้เฮ้ยทำไมโดนอ่ะมองมองกูมองกูมองเพื่อนไปวิ่งหายไปแล้วทุกคนมันไปหาหลุมแล้วทุกคน เอาดิเอาดิเอาดิมา
Nope.
อาจารย์ หลบจ้า โอ้ยโอ้โหไม่น่าวิ่งไปหาเลยอือพลาดพลาดมากจบแล้วจบแล้วอีเก้าอี้แบงโอ้โหเอาซะใกล้เชียผมเดาว่าไอ้คนนี้มันไม่มาช่วยแน่นอนครับทุกคนมันเตรียมหาหลุมแล้วเรียบร้อยครับผมจบแล้วนะครับตาแรกก็แพ้แล้วเนี่ยคือเพื่อนในคนที่มันยังอยู่เนี่ยคือมันไม่ช่วยใครเลยมันไม่ดูแลเพื่อนคนอื่นเลยฮะทำใจไม่ไหวแล้วคือแบบยอมไม่ได้จริงๆนะครับต้องซักฝุ่นนะซักฝุ่นแล้วมา มาพร้อมรบพร้อมรบเสียงน้ำหอมช่างจะติดเรทอะไรขนาดนี้นะสาวผมสั้นสุดสวยของพี่น้ำหอมจ๋าฆาตกรจะเป็นตัวอะไรเนาะคราวนี้เราต้องแบบเล่นสุดฝีมือนะเอ๋เหมือนได้ยินเสียงวาร์ปเกชาอีกแล้วเหรอนั่นไงโอ้โหหวดเพื่อนเราไปแล้วนะครับนักบวชทุกคนครับปั่นอย่างขมักเขม้นนะครับแบบเสร็จพร้อมกันทีเดียวสามเครื่องเลยนะเรียบร้อยครับนักบวชไปสวรรค์แล้วครับเออมาเรียบร้อยครับเสร็จหนึ่งเครื่องให้คนอื่นยังปั่นไม่เสร็จอีกเหรอมันได้มึงได้ปั่นกันปะเนี่ย <laughs> ปั่นกันจริงไปเนี่ยเฮ้ยมีคนไปช่วยเพื่อนมาแล้วเพื่อนหลุดออกมาได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาเครื่องปั่นเครื่องต่อไปนะฮะปั่นตรงนี้ได้อยู่หวังว่าจะไม่เห็นนะเรียบร้อยครับผมนักบวชนางแทนบูชายัน อุ้ยยังรอดเฮ้ยทำไมน้ำหอมคนนั้นมันจูกออฟเดอะเบสจังวะนักบวชแม่งล้มลงไปนอนอยู่ครับนักบวชนี่มุ่งตรงสู่อวกาศเรียบร้อยแล้วนะฮะได้ตั๋วเครื่องบินฟรีไปเที่ยวดาวเนปจูน เราได้ปั่นไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ คิดว่าน้ำหอมน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่เราหาเขาไม่เจอไงไอ้ใจก็อยากช่วยหรอกนะกี่ชาก็ขยันเฝ้าเนาะ อ่ะแล้วไม่เดินฮัลโหล อ่ะก็อย่างนี้ไงช่วยแล้วไม่เดิน อือหือจบแล้วจบแล้วแบบนี้ น่าจบแล้วอุ้ยไอคนนี้มันฉลาดใช้ได้มันฉลาดใช้ได้ไปช่วยคนนึงเอออย่างนั้นแหละเราจะยอมนั่งแท่นให้ทุกคนรอดอืมอือ แชทมันจะเด้งอะไรนักหนาเฟซบุ๊กเนี่ยฮัลโหล เพื่อนจะมีกระจิกกระใจมาช่วยเราไหมครับก็ขยันเฝ้าจริงมึงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยืนเฝ้าเป็นเจ้าที่เลยมึงเอ้ยไม่ได้ติดหนี้เด้อเฝ้าเหมือนติดหนี้ อุ้ยกูหลบทันกูหลบทันโอ้ยโอ้ยอย่าติดต้นไม้ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหวิ่งติดทาง จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวจะคอยฮิวตัวเองให้เพื่อนแบบมาดึงปึ๊ดเดียวขึ้นเลยเฮ้ยเรามี perk อยู่นี่ว่าถ้าเพื่อนมาดึงอ่ะเพื่อนมาดึงเรารอดนะเว้ยอีกคนหนึ่งมึงทำเนี่ยเฮ้ยเราลุกเองได้มันอยู่ข้างบนครับดึงครับผมปาเพื่อนเพื่อนหนีเร็วเพื่อนโอ้เพื่อนฮิวให้เราก่อนขอบคุณครับเพื่อนครับมันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วเพื่อน อุ้ยยังโดนอีกเหรอโอ้โหมันแทงไกลมากครับทุกคนครับมากูใช้น้ำหอมจูกแล้วมึงตอนนี้กูไปแล้วโอ้ยมันวาร์ปเออมันวาร์ปได้โอ้โหอีเกอีชาเกอีชามันโกงมากอะทุกคนโอ้โห หนีไงวะเนี่ยขอระบายอารมณ์หน่อยได้ไหมขอแบบขอเป็น hunter สักตานะเราจะใช้หูทิพย์นะครับอืมเรามีแค่ตัวตัวนี้ตัวเดียวไม่เป็นไร ตัวเดียวก็เฟียวได้ฆาตกรตัวนี้มันชื่ออะไรลีโอเหรอเออครบแล้วแมทมาแมทมาพร้อมครับผมพร้อมรบครับผมพร้อมรบครับขอระบายอารมณ์หน่อยขอขวดสักหน่อยไม่ไหวเลยว่าคือแบบเจอแต่เกอิชาเดี๋ยวคอยดูคราวนี้เราจะจะเล่นไอ้ตัวลีโอแบบให้โหดสุดๆเลยไม่ต้องใช้ตัวโกงๆแบบเกอิชาเราใช้ตัวธรรมดานี่แหละเดินหวดชิวๆผมคิดว่ามันน่าจะอยู่เครื่องแถวๆนี้แหละนี่ไงหนึ่งตัวหนึ่งตัวเห็นแล้วมานี่มา เออหนึ่งป๊อกหนึ่งป๊อกหัวแตกไปดิวิ่งไปไหนละวิ่งไปไหนละเอาวิ่งกลับมา
Nope.
เอาวิ่งกลับอืมหวดว่าวไปทีหวดว่าวไปทีดิมาเน่มาเน่ไปไหน ไปไหนไปไหน เอา <laughs> ตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับผมตั้งแต่เริ่มเกมเลยเก้าอี้อยู่ใกล้ๆด้วย ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้เรียบร้อยเราจะไม่ใช่ฆาตกรแบบสายเฝ้านะฮะเราเน้นมันเราเน้นไล่เราเน้นไล่ทุบครับผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะเจ๊อ่าไม่ไม่สับไม้เว้ยเฮ้ย เออเฮ้ยไม่โดนเหรอนี่คิดว่าโดนเต็มที่เลยเนี่ยเอาโดนโดนนึกว่าไม่โดนผมไม่ได้มองเมื่อกี้เห็นมันไม่กระเพกไงฟังเสียงสักหน่อยสิ โอ้โห อยู่ไกลจัดอะครับผมเห็นนะครับผมผมเห็นนะครับจะหนีผมไปไหน ไม่คลาดสายตาหรอกนะตาดีเอาไม่วิ่งไม่วิ่งหาไม้ด้วยไม่วิ่งหาไม้ด้วยไม่วิ่งหาไม้ด้วยไม่ใช่ไม้ด้วยไม่ใช่ไม้ก็เสร็จดีครับอ้าวไม่มีคนไปช่วยเหรออุตส่าห์ไม่เฝ้าเลยเนี่ยอุตส่าห์ไม่เฝ้านะเนี่ยโอ้อะไรใจคอทีมนี้จะไม่ช่วยกันหน่อยเหรอวางครับผมไหนขอฟังหน่อยสิมีใครอยู่ใกล้ๆไหมอู้อู เหมือนมีคนกำลังมานะจ๊ะเหมือนมีคนกำลังมานะคุณหมอครับ คุณหมอครับคุณหมอครับหนึ่งเคกหนึ่งมะเงกหัวแตกอ่ะวิ่งกลับมาทำไมล่ะคิดว่าผมไม่ ไม่รู้เหรอคิดว่าไม่รู้เหรอ มานั่งที่ซะดีๆเรียบร้อยครับผมนี่แน่มันจะเกมเร็วไปไหมโอ้โห ปั่นเนียนปั่นเนียนพงเพื่อนไม่ช่วยปั่นเนียนปั่นเนียนเลยนะปั่นเนียนเลยนะคนนี้ไม่เคยช่วยเพื่อนเลย อ่ะมีมีการปั่นหลอกมีการปั่นหลอกแหม มีการปั่นหลอกนะครับผมสกง skill นี่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยสกง skill นี่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยฝีเท้าตัวเองล้วนๆนะครับสกง skill ไม่จำเป็นนะ เดินตามมาไล่ขวดไล่ขวดมา ไล่กวดดิไล่ขวดอะไรวะ ไล่กวดมาไล่กวดเออเออมันจะมีหน้ามาปั่นเอ้ย มันจะหยามเราเกินไปแล้วนะฮะ มันจะหยามเกินไปแล้วมันจะหยามเกินไปแล้วมีปั่นกวนด้วยมีปั่นกวนด้วยมา มันน่าจะมีแบบเดทบายนะไอ้ที่ ล้มแล้วแบบมี action พิเศษในการฆ่าอะไรเงี้ยมันเรียกว่าอะไรนะมันเรียก perk อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะอืมน่ามีอย่างนั้นน้ำมันหรือว่ามันมีวะแต่เราไม่รู้ก็แบบว่า ก็แบบว่าเก็บสี่ภายในเวลาแป๊บเดียวอะครับแบบเร็วเร็วจัดอะเร็วเกินปั่นไปเครื่องเดียวนะฆาตกรเล่นง่ายชิบหายเลย <laughs> นะ rank ฆาตกรน่าจะขึ้นง่ายกว่า rank survival นะดูท่านะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะถ้าเล่นกากไปยังไงก็ขออภัยนะเพราะว่า อันนี้คือเล่นเพราะชอบจริงๆนะไม่เพิ่งเล่นด้วยนะครับไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นมานานแล้วนะเพิ่งเล่นประมาณสองวันนะ ก็ฝีมือเท่านี้แหละนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับผมวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับปิดด้วยการเดินเก็บจิ๊กซอว์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก บ๊ายบาย